ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ เรา Atompakon มาแล้วค่ะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนนะคะ วันที่เราอัปโหลดนี้นะ ตั้งแต่วินาทีที่เราอัปโหลดคลิปนี้นะคะ เราจะให้ทุกคนเข้ามาวิดีโอคอลกับเรา เข้ามาแชทคุยกับเรา เข้ามาพูดคุยกับเราทางไลน์นะคะ แอดเรามาที่ Atompakon เอฟ ซี นี่นะคะ แอดเรามาแล้วเดี๋ยวเราจะกดวิดีโอคอลไปหาเธอแล้วเราก็จะได้พูดคุยกันแบบว่า face to face เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะตั้งค่าหน้าจอ flip ให้เป็นแบบว่าอ่าแนวแนวนอนที่ไม่ใช่ที่ <laughs> ที่ไม่ใช่แนวตั้งด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้แบบว่าเห็นกันเต็มเต็มหน้าเนาะ แอดเรามาเลยตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เลยนะ ที่ ไลน์ ไอ ดี Atompakon เอฟ ซี นี้หรือที่ description ก็ได้นะคะ แล้วเราก็มาเจอกัน <laughs> แล้วเรามาเจอกันคุยกันวันนี้ ตอนนี้เลย ป่ะ